สวัสดีค่ะสวนองุ่นไวน์สำราญนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ชื่อกนิกาสายตรีนะคะก็เป็นเจ้าของสวนนะคะแล้วก็เป็นผู้ดูแลมาตั้งแต่แรกนะคะก็ทำด้วยความรักความชอบนะคะวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมสวนของเราค่ะ สำหรับสวนองุ่นของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยอยู่ในเขตเทศบาลนะคะอยู่ตำบลโซ่เนี่ยค่ะอยู่บ้านอีสานพัฒนา ถ้าท่านที่จะมานะคะก็สะดวกก็สามารถที่จะปักหมุดมาได้ที่สวนองุ่นไวน์สำราญหรือ Sumraan cafe ก็พามาถึงตรงนี้ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเข้าไปดูนะคะเป็นช่วงที่องุ่นกำลังสุกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ไว้มรกต องุ่นเขียว แต่มีเม็ด เดี๋ยวข้างในก็จะเป็นพันธุ์แบล็คโอปอ เป็นองุ่นสีดำไร้เม็ดนะคะช่วงนี้กำลังสุก เดี๋ยวเรามาดู ค่ะ การสุกก็จะประมาณตอนนี้ประมาณ 80-90% ก็จะออกอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน ก็สามารถที่จะเลือกเก็บได้เลย ลองเข้ามาดูบรรยากาศข้างในสามารถที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็เลือกเก็บองุ่นในสวนได้ ดูบรรยากาศได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับผลผลิตนะคะเราจะพยายามแบ่งให้ออกเป็นรอบๆเพราะว่าเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศที่มันไม่ขาดตอนนะคะ แต่ละรอบอย่างสวนเนี้ยค่ะ จะมีจำนวนต้นประมาณ 42 ต้น ผลผลิตที่ออกแต่ละรอบก็คือจะได้ประมาณ 500-600 กิโล ปีหนึ่งเราสามารถที่จะออกได้2รอบ ก็แล้วแต่จริงๆในรอบนี้ค่ะจริงๆองุ่นไม่ควรที่จะมาออกหน้าฝนแต่เราก็พยายามทดลองดูว่าถ้าออกหน้าฝน ก็จะเจอปัญหาว่า1แมลง อย่างเช่นแมลงวันทอง มันมาออกช่วงผลไม้สุกต้นมะม่วงสุกมันก็เลยจะมีปัญหาว่าลูกจะมีลูกเน่าเนาะแต่เราก็จะ โอเคเอาเท่าที่ได้ ก็ถือว่าเป็นการทดลอง แต่ถ้ารอบต่อไปเราก็พยายามที่จะไม่ให้ออก ถ้าเริ่มตั้งแต่ปลูกก็คงไม่ต่างจากผลผลิตผลจากต้นไม้ทั่วๆไปนะคะก็คือการดูแลตั้งแต่การปลูกการใส่ปุ๋ยการให้น้ำ ก็เหมือนต้นไม้ทั่วๆไป องุ่นจะเป็น ไม้เถากึ่งยืนต้นนะคะตอนแรกตอน เล็กๆนะคะมันก็จะเป็นไม้เถา เราก็ทำให้มันขึ้นค้างข้างบน เสร็จแล้วก็พอมันอายุเยอะมันก็จะเป็นไม้ยืนต้นได้ องุ่นจะอายุประมาณ 20-30 ปีได้ แต่การให้ผลผลิตมันอาจจะน้อยลงตามอายุนะคะเราอาจจะต้องได้เปลี่ยนสายพันธุ์หรือว่าปลูกใหม่นะคะ ค่ะสำหรับการแปรรูปองุ่นนะคะอย่างแรกที่เราทำก็คือเราเน้นไปที่การทำผลสด เนาะเพราะว่าเราอยากจะตั้งแต่แรกก็คือเราตั้งเป้าว่าอยากจะมีบรรยากาศของสวน การมาตัดองุ่นในสวนการชมสวนการมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะเราชอบแนวนั้น แต่พอมีองุ่นก็จะมีคำถามว่าอยากกินไวน์เราก็เลยส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำไวน์ด้วย นะคะมันก็จะมีทั้งไวน์องุ่นมีน้ำองุ่นนะคะน้ำองุ่นสดเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทำลูกเกด อันนี้เราก็ลองทำนะคะก็ถือว่าเป็นลูกเกดที่มีคุณภาพดีนะคะเป็น ลูกเกดธรรมชาติไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วก็รสชาติอร่อยเนาะเราก็ได้ลองทำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำกิ่งพันธุ์นะคะอันนี้ก็คือเราก็ได้ทำขยายต้นพันธุ์ด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นองุ่นป่าซึ่งเราก็จะตอน วิธีการขยายต้นพันธุ์ก็คือ
นกเนี่ยมากินเนี่ยมีนกมากินเนี่ย นกมากินพวกเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะ เราก็ปล่อยตามธรรมชาติไปเลย
ไม่มีพวกเนี้ยพวกกระรอกพวกอะไร
เออไม่มีอ้าวลองดูหน่อยถ่ายชิมให้หน่อยชิมให้หน่อย
นี่ครับองุ่นครับ
องุ่นจากต้นเลยสดๆเลย
ไม่ต้อง
ครับไม่รู้จะหวานหรือเปล่าไม่รู้นั่น
หวาน
อันนี้เป็นวิธีการดักแมลง
เอาแมลงวันทองครับ
หวานกรอบครับอร่อย
หวานกรอบครับมาได้ครับไล่ นะไว้ Sumraan cafe ครับ
ครับ
ที่บ้านอิสานนาโซ่พิสัยเรานี่แหละครับ
ครับ ปลูกได้จักปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ผลผลิตรอบนี้เป็นรอบสองครับ
รอบสองบ่
ครับรอบแรกผมขายไปแล้วว่าพ่อขายเลยจองยังแย่งขนาดหัวหน้ารอบแรกนะผมขายช่วงปีใหม่เนาะมันเทศกาลพอดี
อ๋อ ปีหนึ่งได้จักรอบครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งถ้าพันนี้ได้สอง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งได้สาม
ครับ
ครับ
แต่ลูกน้อยๆพอดีเนาะ
ครับมันเป็นมันสายพันธุ์มันได้แค่นี้พันธุ์นี้ ครับ
ครับหยิบได้เลยครับ
ครับกินได้เลยครับชิมได้เลยครับปลอดสารพิษครับ
ท่านผู้ชม
ไอ้ที่มันเลือดหน่อยหนึ่งก็คือมันเป็นปุ๋ยเกล็ด เขาให้ใช้ปุ๋ยหวานแต่ผมใช้ปุ๋ยเกล็ดนะ
ครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับเป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหมครับหัวหน้าครับ
หวานครับ
หวานเนาะ
<laughs> กรอบไหมหัวหน้า
หวานกรอบหวานกรอบ
กรอบนะครับ
กรอบหวานกรอบครับอร่อยครับหวานเพื่อเลยครับเนี่ย
อร่อย
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬนะครับ
ที่หนึ่งครบกำหนดครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับสี
ไว้มะละกาครับ
ใบมะละกาเนาะ
ครับ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมของไทยเราที่นำเข้าครับ
สีแดงๆเมื่อกี้คือพันธุ์อะไรครับ
แป๊ะโอปอครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้แป๊ะโอปอ ครับนี่เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยครับนี่เจ้ากินหน่วยทึ่งๆด้วยครับเด้อเหลืองๆทึ่งๆนี่ เพราะว่ามันจะสุกจากข้างบนครับหัวหน้าลงมาข้างล่างครับ แต่ช่วงนี้มันก็จะมี น้ำไหลนะครับน้ำมันก็จะเยอะหน่อยนึง
น้ำเยอะครับ
น้ำเยอะ
อร่อย
มันเลยแตกครับ มันทำให้ลูกองุ่นแตกนี่ครับเอาเลยครับนี่สูง ก็ต้องไปเรียนลากอะไรนั่งเอา
เป็นนกเป็นหนูเป็น
สายพันธุ์1613เนาะอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติเขาก็คือ รากในการที่จะหาอาหารได้ดีในการเลี้ยงต้นได้ดีเนาะเขาก็เลยนิยมเอามาทำเป็นต้นตอ เราก็จะมีการตอนอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็จะมีการตอนพอรากเขาเริ่มได้ที่แบบนี้ค่ะเราก็ตัดได้เลย นะคะตัดอย่างนี้ เนี่ย แล้วเราก็เอาตัวนี้ไปเสียบยอดได้เลยค่ะ คือต้นพันธุ์เนาะพอเราเสียบยอดตรงนี้ก็จะได้สายพันธุ์ดีนะคะเป็นวิธีการขยายพันธุ์เราก็ทำในสวนเราเนี่ยค่ะขยายพันธุ์ได้เอง แล้วก็มีต้นพันธุ์ขายนะคะ ค่ะในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางทีมประชาสัมพันธ์จังหวัดบึงกาฬนะคะที่ได้มาเยี่ยมสวนแล้วก็ได้มีโอกาสให้เราได้มีการเอาประชาสัมพันธ์สวนองุ่นไวน์สำราญของเราเนาะ เป็นยังไงตุ๊กกี้มาเที่ยวสวน มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
Welcome to Grape Farm here at the Sumraan Farm. We have the nice, perfect, everything perfect. We have the wine also. We have the coffee. It's nice. And we have the grape. It's very tasty, delicious. Yeah. We have many kind of the grape. Yeah. We have the black grape. We have the pink grape. Yeah. We have so many things too interesting in this farm. Yeah. And welcome all the time come to the grape farm. We open what time we open? 8 o'clock until We open 8 o'clock until the 18.
18
18. Yeah.
18 โอเค
We open at 8 o'clock until 6 o'clock in evening. Okay. Thank you very much.
Yeah.